ถามเล่นตอบจริง PODCAST สนับสนุนโดยสำนักพิมพ์ 13357 ถามเหอะ อยากรู้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการถามเล่นตอบจริง PODCAST รายการที่จะชวนทุกคนมาตั้งคำถามและหาคำตอบกันแบบจริงจังนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าหัวข้อที่เป็นการตั้งคำถามวันนี้นะครับ มันเป็นหัวข้อที่แบบมันดู ถามเล่นมากๆอ่ะเข้าใจไหมครับมันดูแบบถามเล่นถามเล่นนะครับแต่คำตอบที่เอามาตอบวันนี้มันคือคำตอบแบบจริงจังนะครับ คือมันคือคำตอบที่เป็นวิทยาศาสตร์มากๆ แล้วผมก็ชอบมากๆด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็หวังว่าใครที่ สงสัยนะครับ ให้แบบมีข้อสงสัยกับประเด็นนี้อยู่นะครับ ก็จะสามารถนำประเด็นเนี้ยวันนี้นะครับ ฟังพอดแคสต์นี้จนจบ ก็จะได้เข้าใจจริงๆว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงบ้างแล้วสิ่งที่เราควรจะรู้เกี่ยวกับประเด็นคำถามนี้คืออะไรนะครับคำถามที่จะพูดกันในวันนี้ก็คือ เราสามารถเดินทางย้อนเวลาได้ไหมนะครับเราสามารถเดินทางย้อนเวลาได้ไหม ไม่ว่าจะเป็นหนังผมว่าภาพยนตร์1ช่องนะครับหรือ1แนวที่คลาสสิกสุดๆของฮอลลีวูดหรือว่าของโลกใบนี้นะครับก็คือการเดินทางย้อนเวลานะครับอย่างที่มีอะไรบ้างอ่ะ Back to the Future ใช่ไหมครับ Butterfly Effect อะไรอีกนะที่ดังๆอย่าง Avenger Endgame อย่างเงี้ยนะครับทวิภพบุพเพสันนิวาสใช่ไหมมันเป็นเรื่องราวของคือการย้อนอดีตเจาะเวลาหาจินซีอย่างเงี้ยครับมันเป็นเรื่องราวโรแมนติกนะครับมันเป็นเรื่องราวแบบมหัศจรรย์น่าสนใจนะครับหรือแม้กระทั่งโดราเอมอนอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นการพูดเล่าถึงเรื่องการย้อนเวลาเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะมันเป็นจิตสำนึกที่ทุกคนน่ะเหมือนจะมีร่วมกันเนอะว่าเฮ้ยเราอยากจะย้อนกลับไปแก้ไขอะไรในอดีตจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่พอมาเป็นชีวิตจริงๆล่ะคำถามนี้พอมันเป็นชีวิตจริงๆล่ะมันทำได้หรือเปล่านะครับเราสามารถย้อนอดีตกันได้จริงไหมนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะพูดถึงเรื่องการย้อนอดีตนะครับทฤษฎีที่เราจะต้องพูดถึงเลยนะครับก็คือทฤษฎีที่ชื่อว่าหลักสัมพัทธภาพนะครับที่คิดค้นโดยอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับ ทฤษฎีของสัมพัทธภาพเนี่ยนะครับก็อธิบายสมมติฐานไว้2ข้อนะครับพูดเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนนะครับข้อแรกก็คือหลักสัมพัทธภาพอย่างพิเศษก็คือกฎทางฟิสิกส์ย่อมเหมือนกันในทุกกรอบอ้างอิงเฉื่อยกล่าวอีกนัยหนึ่งคือไม่มีกรอบอ้างอิงพิเศษใดๆนะครับก็คือกฎต้องย่อมเหมือนกันนะครับข้อที่2คือสมมติฐานข้อที่2ก็คือ ความไม่แปรเปลี่ยนของความเร็วอัตราเร็วของแสงนะครับเขาบอกว่าอัตราเร็วของแสงในสุญญากาศเนี่ยเป็นค่าคงที่สากลซึ่งไม่ขึ้นอยู่กับการเคลื่อนที่ของแหล่งกำเนิดแสงนั้นฟังแล้วแบบเกี่ยวกับเวลายังไงวะ <laughs> ใช่ไหมงงจังผมจะอธิบายอย่างนี้นะครับเรื่องราวเป็นอย่างนี้สมมุติว่า สมมุติว่าเราขับรถอยู่ครับเราขับรถ ทำเสียงทำไมนะสมมติเราขับรถอยู่ด้วยความเร็ว10กิโลเมตรต่อชั่วโมง10กิโลเมตรต่อชั่วโมงคันข้างๆครับขับมาด้วยกันด้วยความเร็ว10กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับมาด้วยกันเราจะรู้สึกไหมครับว่าเหมือนคันข้างๆมันไม่ขยับ สังเกตไหมเวลาเราวัดความเร็วของคันข้างๆอ่ะคือถ้าเราดูแต่รถนะเราไม่เอาบรรยากาศเราไม่เอาสิ่งแวดล้อมอื่นนะครับเราจะรู้สึกว่าคันข้างๆมันไม่ขยับเพราะว่ามันขยับไปพร้อมกับเรานั่นก็คือไอ้จุดที่เราวัดความเร็วกับจุดความเร็วของผู้วัดเนี่ยมันไปพร้อมกันนะครับดังนั้นเราจะรู้สึกว่า เหมือนเขาไม่ได้เคลื่อนที่เหมือนคันข้างๆไม่ได้เคลื่อนที่นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเราขับไป10คันข้างๆขับ20เราจะรู้สึกว่าคันข้างๆช้าลงอาจจะเหลือแค่10อะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยความเร็วที่เราวัดได้มันขึ้นอยู่กับความเร็วของเราด้วยหลักการเป็นแบบนี้พื้นฐานนะครับคราวนี้เรื่องราวมันเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเรา ถ้าเราอยู่เฉยๆแล้วลองวัดอัตราเร็วของแสงในสุญญากาศอัตราเร็วของแสงในสุญญากาศจะประมาณ 2.997 คูณ 10กำลัง8นะครับก็ตีกลมๆว่า3คูณ10กำลัง8นั่นแหละนะครับก็วัดความเร็ววัดอัตราเร็วของแสงในสุญญากาศได้3คูณ10ยกกำลัง8ก็ฟังดูเหตุผลแต่สมมุติว่านะครับเราเก่งมากนะครับเราเก่งมากเราสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็ว1คูณ10ยกกำลัง8นะสมมุติเราเร็วมากใกล้เคียงแสงมากฟิ้วฟ้าวมากนะครับเป็น The Flash พุ่งปี๊ดไปเลยนะครับถ้าเราเร็วเท่ากับ1คูณ10กำลัง8เนี่ยแล้วไปวัดความเร็วแสงเนี่ยนะครับเราควรจะวัดความเร็วแสงได้แค่2คูณ10กำลัง8ถูกต้องไหมครับมันต้องหักส่วนต่างแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไม่ว่าเราจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วขนาดไหนก็ตามเรายังวัดอัตราเร็วของแสงในสุญญากาศได้เท่าเดิมก็คือ 2.997 คูณ10ยกกำลัง8ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอ้าว เกิดอะไรขึ้นครับเวลา ความอัตราเร็วคงที่เฮ้ยอัตราเร็วคงที่ได้ไงอ่ะก็ตัวเราไม่คงที่อ่ะก็เราเร็วก็เราเคลื่อนที่เร็วมากขึ้นอัตราเร็วของแสงต้องลดลงสิแต่อัตราเร็วของแสงคงที่ครับแปลว่าอะไรที่ไม่คงที่นะครับอัตราเร็วเท่ากับระยะทางหารด้วยเวลาแปลว่าถ้าอัตราเร็วจะคงที่ก็ อาจจะเกิดจากการที่สิ่งอื่นผิดปกตินั่นก็คือระยะทางหดสั้นลงหรือว่าเวลายืดยาวขึ้นนั่นเองนะครับฟังแล้วแบบ จริงเหรอเกิดสิ่งนี้ขึ้นได้จริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ฟังแล้วมันดูแปลกเนอะก็มีคนเลยทดสอบครับ เขาก็อยากทดสอบว่าเฮ้ยจริงป่ะเนี่ยแบบคุณจะบ้าเหรอเราเวลามันจะยาวขึ้นได้จริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับเวลามันจะยืดได้จริงๆเหรอนะครับก็เขาก็เลยทดสอบอย่างนี้ครับในปีคริสต์ศักราช 1971 นะครับก็มีนักวิทยาศาสตร์ 2 คนก็คือคุณ J.C. Arfeji นะครับและคุณ R.E. Keating เขาก็ได้นำนาฬิกาอะตอมฮีเลียมเนี่ยขึ้นไปไว้บนเครื่องบินเจ็ตนะครับแล้วก็ให้เครื่องบินเจ็ตเนี่ยบินวนรอบโลกหลายๆรอบเลยนะครับคือถึงแม้ว่าเครื่องบินเจ็ตอ่ะจะมีไอ้ความเร็วของความเร็วเนี่ยน้อยกว่าอัตราเร็วของแสงมากนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่ยืดออกมันอาจจะต้องน้อยมา กนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไอ้นาฬิกาอะตอมเนี่ยมันมีความวัดความถูกต้องแม่นยำได้ถึง10กำลังลบ9อ่ะคือวัดได้ถึงทศนิยมตำแหน่งที่9ของวินาทีอ่ะคือมันแบบละเอียดมากนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยเอานาฬิกาอะตอมเนี่ยไปตั้งอยู่บนเครื่องบินเจ็ตประมาณ45ชั่วโมงแล้วก็ให้เขาบินวนไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เปรียบเทียบกับนาฬิกาอะตอมที่ตั้งอยู่บนโลกนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อตัดค่า error ต่างๆทิ้งแล้วเนี่ยพบว่านาฬิกา2เรือนเนี่ยเดินแตกต่างกันจริงๆนะครับโดยนาฬิกาบนเครื่องเดินได้ช้ากว่าเป็นไปตามการคาดการณ์ของทฤษฎีสัมพัทธภาพนะครับก็เลยเกิดการพิสูจน์มากมายซึ่งตัวเลขเนี้ยคำนวณได้นะครับสูตรเนี่ยผมให้คร่าวๆก็คือ delta t เท่ากับ delta t 0หารด้วย square root ของ1ลบ v กำลัง2ส่วนด้วย c กำลัง2นะครับก็ใครเคยเรียนทฤษฎีสัมพัทธภาพมาตอนมัธยมปลายหรือมหาวิทยาลัยก็คุ้นเคยกับสูตรนี้ครับแทนค่าได้ง่ายมากๆไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับแต่ก็เป็นการพิสูจน์จริงๆว่าเฮ้ยเวลามันยืดยาวออกไปได้ดังนั้นเราคิดภาพตามนะครับถ้าอัตราเร็วของแสงเนี่ยมันเร็วขึ้นมันคงที่เนอะแต่อัตราเร็วของตัวเราเนี่ยมันเร็วขึ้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 นเรื่อยๆนะครับ เวลาก็จะยืดออกยืดออกยืดออกการที่เวลายืดออกหมายถึงเวลาจะเดินช้าลงเรื่อยๆถูกต้องไหมครับเพราะมันถูกยืดยืดยืดไปเรื่อยหมายว่าเราที่อยู่ในเหตุการณ์ก็จะรู้สึกว่าเวลามันเดินช้าลงนะครับก็จะเป็นที่มาของทฤษฎี twin paradox เคยได้ยินไหมถ้ามีคู่แฝดอยู่2คนคนนึงอยู่บนโลกกับอีกคนนึงออกไปอยู่ที่ยานอวกาศแล้วก็เคลื่อนที่ด้วยความเร็วๆเนี่ยนะครับความเร็วมากๆเนี่ยนะครับกลับมาบนโลกเนี่ยคน2คนนี้จะอายุไม่เท่ากันคนที่อยู่บนโลกจะแก่กว่าส่วนคนที่อยู่ในยานอวกาศจะเด็กเพราะว่าเวลาเดินช้ากว่านั่นเองนะครับทฤษฎีนี้ก็เลยกลายมาเป็นที่มาว่าถ้าเราสามารถเร่งให้สสารเคลื่อนที่ได้เท่ากับความเร็วแสง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาจะหยุดนิ่งครับจะไม่มีการเคลื่อนไหวของเวลาอีกนะแล้วถ้าสามารถเร่งสสารให้เหนือความเร็วเหนือแสงไปได้อีกนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ delta T ก็จะติดลบนั่นเองนะครับหมายถึงว่าก็จะเกิดเหตุไม่ใช่ delta T ติดลบก็จะเกิด ก็ delta T ติดลบนั่นแหละ <laughs> ก็ delta T ติดลบก็คือเวลาก็จะไหลย้อนกลับนะครับก็คือเราจะสามารถย้อนเวลาได้นั่นเองนะครับแต่ต้องอธิบายอย่างเงี้ยนะครับอธิบายอย่างนี้ว่าในทุกวันนี้วิทยาศาสตร์ยังไปไม่ถึงจุดนั้นนะครับก็คืออัลเบิร์ตไอน์สไตน์เองก็พูดว่าไม่มีสสารใดเคลื่อนที่ได้เร็วเท่ากับแสงอีกแล้วนะครับดังนั้นก็เหมือนจะพูดอ้อมๆว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะย้อนเวลานะครับหรือว่าสตีเฟนฮอฟคิงนะครับนักวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์จักรวาลเบอร์หนึ่งของโลกที่เพิ่งจะเสียชีวิตไปนะครับ ก็เคยพูดไว้ว่า เขาก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเราจะวิทยาการของโลกใบนี้จะพาไปถึงการย้อนอดีตได้หรือเปล่าแต่สิ่งสำคัญที่เราต้องรู้ก็คือ แต่ทุกวันนี้เรายังไม่เจอใครย้อนอดีตกลับมานะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นคำตอบที่กำปั้นทุบดินไปหน่อยแล้วผมก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการตอบคำถามแบบนี้นะครับก็คือเขาอาจจะย้อนกลับมาแต่เราไม่เห็นก็ได้ถูกไหมเขาอาจจะไปย้อนเงียบๆอะไรเงี้ยนะครับแต่ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าตัวสตีเฟนฮอฟคิงเองเนี่ยก็ยังไม่ได้เชื่อมั่นขนาดนั้นว่าการย้อนเวลาจะเป็นไปไม่ได้นะครับก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้สักวันหนึ่งนะครับแต่ทุกวันนี้มันยังทำไม่ได้เท่านั้นเองนะครับก็เป็นที่มาว่าเราก็เลยมาคุยกันวันนี้ว่าเราย้อนเวลาได้จริงไหมนะครับก็คำตอบก็คือ อาจจะได้ถ้าเราสามารถเร่งให้สสารเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าอัตราเร็วแสงได้ซึ่งในวันนี้มันยังเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ต้องอธิบายอย่างนี้อีกอย่างนะครับว่าเวลาในเชิงฟิสิกส์นะครับหรือเวลาในเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยมันไม่ได้เป็นเวลาเหมือนอย่างที่เราคิดอะนะครับเวลาในฟิสิกส์มันเป็นการเหมือนว่ามันเป็นเหมือนมิติหนึ่งนะครับในการบอกมันเป็นมิติ space time นะครับกาลอวกาศก็คือเป็นการบอกจุดที่อยู่ของสสารใดสสารหนึ่งใน universe นี้นะครับดังนั้นเนี่ยภาพของเวลาเนี่ยมันไม่ได้เป็นเหมือนที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเหมือนแบบนิยายรักโรแมนติกที่มันจะเป็นการไหลของเวลาเป็นการ flow เหมือนคลื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเวลามันแค่เหมือนเป็นจุดเวลาเฉยๆมันเป็นเหมือนแค่จุดในการจะ mark ลงในแผนที่ mark ลงในแบบไดอะแกรมอะไรสักอย่างเฉยๆนะครับแต่คำถามคือถ้าเราสามารถย้อนเวลาได้จริงๆอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเราตอบไม่ได้จริงๆเลยเพราะว่าจริงๆแล้ว time หรือว่าเวลาในมุมมองของฟิสิกส์เนี่ยมันไม่ได้เป็นเวลาที่เหมือนกับที่เราเข้าใจกันว่าถ้าเวลาไหลย้อนกลับเราจะค่อยๆไหลกลับไปในทิศทางเดิมที่เราเคยเคลื่อนตัวเมื่อกี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับแต่เวลามันเป็นอะไรที่มันเป็นเหมือนการบอกจุดในแกน x แกน y แกน z อะไรเงี้ยนะครับดังนั้นถ้ามันติดลบแล้วมันยังไงอ่ะใช่ไหมถ้ามันก็เหมือนแกน x ติดลบก็คือระยะมันแค่ติดลบไปจาก เลขศูนย์เฉยๆนะครับมันไม่ได้เป็นการที่แบบโอ้โหคุณถึงขั้นว่าแบบย้อนอดีตไปได้จริงๆไปเจอไดโนเสาร์อะไรเงี้ยนะครับมันก็ไม่ได้ตรงไปตรงมาขนาดนั้นแล้วก็มันยังเป็นเรื่องที่จะต้องพิสูจน์กันอีกเยอะนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจอีกวันหนึ่งผมเชื่อว่ามนุษย์อาจจะย้อนเวลาได้ก็จริงแต่มันจะไม่ได้เป็นการย้อนเวลาแบบที่มนุษย์คิดจะย้อนกันนะครับมันน่าจะเป็นเวลาในแบบอื่นในทางฟิสิกส์มากกว่าเหมือนที่ ทฤษฎีเรื่องการยืดออกของเวลาหรือการหดสั้นลงของระยะทางเนี่ยก็เป็นทฤษฎีที่แบบเราฟังแล้วเราก็แบบว่า หรอ <laughs> เข้าใจไหมแล้วจะมีความแบบหรอมันเป็นแบบนั้นจริงๆหรออะไรเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยก็อาจจะมีความซับซ้อนขึ้นมาอีกระดับหนึ่งที่ต้องไปพูดถึงในความเป็นฟิสิกส์จักรวาลนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบเนื้อหาแบบนี้ <laughs> มีคนชอบไหมเนี่ยฟิสิกส์ฟิสิกส์ฟิสิกส์สุดๆอย่างเงี้ยนะครับก็หนังสือที่ผมจะแนะนำวันนี้ก็คือคนที่ผมพูดถึงนี่แหละก็คือสตีเฟนฮอฟคิงนะครับจริงสตีเฟนฮอฟคิงเนี่ยมีหนังสือระดับตำนานอยู่หลายเล่มนะครับเช่น A Brief History of Time นะครับ A Brief Answer of the Big Question นะครับแล้วก็มีUniverse in a Nutshell นะครับถ้าจำไม่ผิดเนอะก็เล่มที่ผมแนะนำแล้วก็ขึ้นหิ้งที่สุดก็คือ A Brief History of Time นะครับเป็นหนังสือฟิสิกส์ที่อ่านง่ายกว่าหนังสือฟิสิกส์ปกติแต่ไม่ได้ง่ายแบบเหมือนไม่ใช่ฟิสิกส์มันคือฟิสิกส์แบบที่ยากมากคือฟิสิกส์จักรวาลอะโหพูดถึงเรื่องเวลา singularity แบบการเคลื่อนไหวแบบของดาวเคราะห์ดาวฤกษ์ something แบบอะไรอะหลุมดำแต่มันมันมากนะครับเป็นหนังสือที่สนุกมากแล้วก็ผมรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ ลองอ่านเหอะคุณอาจจะชอบฟิสิกส์ก็ได้นะจริงๆอ่ะเพียงแต่คนที่สอนคุณมาตลอดชีวิตเขาสอนแบบสอนให้คุณชอบไม่ได้แต่พอมาเป็นสตีเฟนฮอว์กิงเล่าเรื่องเหล่านี้ฟังแล้วมันดูง่ายจังเลยมันดูสนุกจังเลยมันดูน่าสนใจจังเลยนะครับก็แนะนำให้ลองไปหาอ่านกันนะครับหนังสืออีกครั้งนะครับชื่อว่า A Brief History of Time นะครับหรือประวัติศาสตร์ย่อของกาลเวลายังไงก็ลองไปหาอ่านได้นะครับก็เป็นตำนานของสตีเฟนฮอว์กิงสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ครั้งหน้าผมจะกลับมาตั้งคำถามพิลึกพิลั่นอะไรอีกอย่าลืมกลับมาหาคำตอบได้ในถามเล่นตอบจริง PODCAST